เราก็จะเปิดแบบว่าสาธารณะ เดี๋ยวพี่จะขอลงรองพื้นนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาก็สามารถที่จะกดคอมเมนต์ได้นะ วันนี้จะมีแบบว่าลอง test ระบบ เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาไลฟ์ใน YouTube เลย โอเคนะคะ เดี๋ยวจะลงผิว เพราะว่าสดแบบว่า ตอนนี้คือดูแบบออนไลน์เหลือเกิน จะผสมรองพื้นนะคะสองสีเข้าด้วยกันแบบนี้ เราก็ใช้นิ้วเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าสะดวกสุด ถ้ามันเข้มไปนะคะ ทุกคนสามารถที่จะแบบเพิ่มสีได้ เริ่มก่อนเลยที่ใต้ตานะคะ ทับๆลงไป ใช้วิธีการแท็บนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ที่ยุโรปมันหน้าหนาวเนาะ แล้วก็แบบมันค่อนข้างที่จะอากาศมันจะแห้งๆอย่างเงี้ย บางทีก็ฝน บางทีก็หนาวนะคะ เราก็ต้องใช้แบบผลิตภัณฑ์ที่มันแบบว่ากักเก็บความชุ่มชื้นหน่อย อันนี้พี่ลงไปหนึ่ง layer เนาะ เราก็ดูตรงไหนมันแบบว่าไม่ทั่วถึง ต่อไปนะคะเราก็จะทำการ contour ด้วยสีเข้ม แต่อันนี้ก็จะไม่ฟาดลงไปที่หน้าเลย เพราะว่าไม่งั้นมันจะเข้มเกิน มันจะ too dark เกิน เราก็ใช้แปรงเบาๆนะคะ ไปที่โหนกแก้มของเรา Put this on your cheek. Tap, tap, tap. It's on your forehead as well. สันจมูกนะคะ เดี๋ยวพี่จะลองดูว่า ในหนึ่งไลฟ์เนี่ย จะใช้เวลาแต่งหน้าไปทั้งหมดกี่นาที อือฮึหลังจากนั้นนะคะเราจะเซตด้วยแป้งฝุ่น ให้มันอยู่ตัวแบบหนึ่ง step tap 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 นะคะ ถ้าใครที่ดูย้อนหลังก็สามารถกดคอมเมนต์นะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Jarina Jay ได้เพราะว่า นานมากที่แบบเข้ามาไลฟ์ใน YouTube วันนี้ก็คือจะเป็นการแบบ test ระบบลงแก้ม ให้หน้าดูแบบสดใสอ๋อเชื่อมต่อแล้วใช่ไหม อืม คืออะไร พี่กลับมาแล้วทุกคน คืองงว่ามันไลฟ์อะไรยังไง ทำไมคอมเมนต์มันไม่ขึ้นเนาะ Anyway, so ปัดเบาๆนะคะที่แก้มของเรา ส่วน your cheeks อ่ะ หลังจากนั้นเราจะไปที่งานตาของเรานั่นเอง เราก็จะใช้แปรงหัวฟูๆแบบนี้นะคะ แบบนี้ ก็ลงสีแบบ น้ำตาลที่แบบว่าไม่เข้มมากก่อน สีเบจนะคะ แล้วเราค่อยไล่ไปในสีที่มันแบบเข้มขึ้น Feel everyday look วันนี้ ลง shimmer ที่กลางตา ใช้นิ้วไปเลยค่ะ กด น้ำตาลก่อนแล้วก็ shimmer ตามนะคะ ใช้แปรงช่วย ให้มีความยก หลังจากนั้นเราจะ move on ไปที่ mascara วันนี้ก็ถือว่าแต่งเร็วอยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะออกไปข้างนอก ไปทำนู่นทำนี่ ปัดเบาๆก็พอเพราะว่าพี่ขนตาสั้น แล้วพี่ก็จะใช้ตัวนี้ ในการที่ยกขนคิ้วไปด้วย แป๊บหนึ่งนะคะ ต้องหาเพลงแบบ ต้องเปิดเบาๆเปิดเดี๋ยวโดนลิคา อ่ะ โอเคต่อ กรีดตาหนึ่ง step เนาะ ถ้าใครมาดูย้อนหลังก็ฝากกด subscribe ช่อง Jarina Jay ด้วยนะคะ เราจะเริ่มที่กลางตาแบบนี้ เห็นปะ ให้ชิด ขอบตาที่สุด แล้วเราก็ยกหางนางขึ้นไปแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราดูยกขึ้น แล้วก็ดูมีความคมขึ้นไปอีกหนึ่ง step เริ่มที่กลาง แล้วก็หรี่ตาลง แล้วก็รอให้นางแห้ง See แค่นี้ขอยกขึ้นหน่อย ไม่ต้องหยิบผลิตภัณฑ์มาเยอะนะคะ เห็นปะ เพราะว่าวันนี้พี่ติดขนตาปลอม พี่เป็นคนที่ติดขนตาปลอมตลอดอยู่แล้ว พอติดขนตาปลอมปุ๊บมันจะพอดี So my fake lashes คือตอนนี้ไม่รู้ว่า มีคนไทยหรือคนต่างชาติดูอยู่แต่ก็ จะพูดไทยบ้างอังกฤษบ้างนะคะ สลับกันไป เดี๋ยวขอติดกาวติดขนตาก่อนเนาะ เราก็จะต้องแบบ คลี่ๆนางให้นางแบบว่า ไม่จับกันเป็นชิ้นๆ เพื่อความดูแบบ สะพรึง 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนของขนตาแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว คือพี่วางไว้ว่าหน้าไลฟ์เนี้ยจะพยายามทำสักประมาณ 30 นาที คือแบบไม่อยากตัด อยากให้คนที่ติดตามช่องที่แบบว่าแต่งหน้าได้เข้ามาดูอะไรเงี้ย เป็น feel แบบ ดูเพลินๆนะ คะหยิบแป้งก็ขึ้นมาแต่งหน้าไปด้วย เดี๋ยวขอเติมคิ้วหน่อย ระหว่างที่เรารอ กาวของ ขนตาแห้ง นะคะเราก็จะมาเติม คิ้ว ให้มีความชัดเจน หรือว่าเราต้องสไลด์ไปทางฝั่งนี้ อ๋อเดี๋ยวนะคะ กดอะไรไม่ได้เลย ระหว่างที่เรารอกาวขนตาแห้งเราก็จะทำการ contour เป็นแบบ powder ตะกี้เรา contour เป็นแบบครีมเป็นแบบ รองพื้นไปแล้วใช่ไหมเราก็จะมา ทำการ ลงแบบ powder ทับ โอเค มาที่สีปาก สีปากพี่จะต้องขอซับตัวลิปบาล์มออกก่อน เราก็จะวาดไปเลยค่ะ มันถูกปะวาดให้เกินขอบปากจริงนิดนึงนะคะ มันจะได้ดูจือ ขอใช้สีออกสีแบบชมพูชมพู หลังจากนั้นเราก็จะทำการลงลิปเลยค่ะคุณผู้ชม To make our lips look more colorful. เห็นว่ามันก็จะดูสดใสขึ้น หน้าเราก็จะดู fresh ขอลงใต้ตาหน่อยนะ เพราะช่วงนี้มันจะลอยใช่ปะเดี๋ยวพอติดขนตาแต่มันจะดูไม่ balance กันนะคะ พี่ก็จะสีแบบน้ำตาลสกุจก่อนนะคะ ให้ตาเรามันดูแบบ มีเส้น ถ้าใครดูอยู่ มีคนไทยดูอยู่ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ สวัสดีนะคะ Hello everyone คือพี่ไม่เข้าใจว่าคอมเมนต์มันจะขึ้นตรงไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวปัดมาสคาร่าก่อน ให้ขนตาล่างของเรา tap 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 ลงไปนะคะ โอเค ตอนนี้จะเป็น magic ที่ทุกคนห้ามกระพริบตา อยู่ดีขนตาก็ยาวขึ้นมาได้เองนะคะ เป่าๆนางนิดนึง หลับตานะคะ แล้วก็วางขนตาไปเบาๆ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ ค่อยๆวาง อาจจะใช้ด้ามของแปรงนะคะ ช่วยในการดันให้ชีแบบเด้ง เห็นปะ อยู่ดีขนตาก็ยาวขึ้นมา ทำอีกข้างหนึ่ง วางปุ๊บแล้วก็กดค่อยๆขยับ อย่าเพิ่งไอ้นี้เลย เพราะว่ากาวเขาจะไปติดกับอายไลเนอร์ที่เรากดที่เราวาดไว้ปะหน้าเธอก็จะดูหวานขึ้นมาหนึ่ง step แต่รู้สึกว่าข้างเนี้ยน่าจะขยับเข้ามาได้อีก เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ ขอเติม liner ที่หัวตาด้วย แป๊บนึง มันจะได้ดูเหมือนว่าแบบ มันออกมาจากตาเราจริงๆ เห็นปะ จากตอนแรกที่แบบว่า หน้าเธอดูแบบ โล้นๆเธอก็จะมีขนตาแบบว่า feel หวานๆขอเติมลิปที่ กลางปากกลางปาก กลางปากหน่อยนะ ขอซ่อมกาวก่อนนะคะ กาวมีความแบบว่าติดไม่ทั่ว ผมคือแบบ ยังไม่ได้สระ <laughs> สารภาพตรงๆ ก็เลยต้องแบบว่ารวบๆนิดนึง อย่าลืมกดไลฟ์กด คอมเมนต์นะคะ หรือว่ากด follow my channel นะคะ Thank you very much. ย้ำเพื่อที่ว่ามันจะได้ยก แป๊บหนึ่งนะ คานผม เราก็จะมา หวีนางสักหน่อยนะคะ เพราะช่วงนี้ลักษณะของนางแบบมีความคล้ายวิก เบาๆ เพราะหลังจากที่ไปเที่ยวแล้วก็แบบเจอน้ำทะลงทะเลผมก็แห้งนะ ฉันก็ว่าทำไมเขียนไม่ติดมันต้องเหลา ขอแก้มเพิ่มอีกหนึ่ง step and a little bit of highlight highlight ใช้นิ้วลงไปก่อนแล้วก็ทับทับให้หน้ามันดู glow แค่นี้ก็จะได้ everyday look หน้าแบบพร้อมเจอคนอะนึกออกปะถ้าเราอยากให้เข้มขึ้นเราก็เติม ใต้ตาข้างล่างหรือว่าทำให้สีตาเราเข้มขึ้นก็ได้นะคะ Finish ไปแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมกด subscribe ช่อง Jarina Jay นะคะ หรือว่ากดคอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่รู้เขาจะเซฟหรือเปล่านะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ I see you guys next live.